สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแก๊งโอริโอนะครับ แก๊งวัยรุ่นที่สร้างความเดือดร้อนในพื้นที่รังสิตนะครับ ก็จุดเริ่มต้นของรายการวันนี้มันเริ่มต้นมาจาก เอ่อ เท้าความไปนิดนึงว่าคุณกันนะแกแบบจะช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมครับ แล้วก็แล้วก็เวลาใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไร จนมันมีก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนมีการแบบไปทลายแก๊งวัยรุ่น มาแล้วหนึ่งแก๊งที่ที่จังหวัดหนึ่งนะครับ แล้วคราวเนี้ยก็แก๊งเนี้ยชื่อแก๊งโอริโอที่อยู่รังสิตเนี่ยก็เหมือนกับท้าทายมีการโพสต์ถึงว่าแบบว่า เอ่อ คุณกัสแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็บอกโพสต์ถึงว่าเป็นแค่พ่อค้าขายบะหมี่แล้วก็ อยากจะไปล่วงละเมิดทางเพศ ลูกสาวเขาแล้วก็ลามปามไปถึงล่วงละเมิดทางเพศภรรยาพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับ ประมาณนั้นมันก็เลยคุณคุณกันแกก็เลยเดือดขึ้นมาอะไรเงี้ยว่าแบบ มันล้ำเส้นไปแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีการตอนนี้แกอยู่ต่างประเทศแต่ก็เหมือนกับให้ทางทีมงานอ่ะ เอ่อ จัดการเดินหน้าลุยเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวแกก็จะกลับเร็วกว่ากำหนด เพื่อมาจัดการเรื่องนี้ต่อด้วยนะครับ ก็ทางพี่หนุ่มก็เหมือนกับมาทำโหนกระแสเรื่องนี้ก็เหมือนกับไปหาที่มานะครับ ก็คือในรายการก็จะเป็นเหยื่อ เหยื่อเหมือนผู้เสียหายที่โดนกระทำจากแก๊งนี้นะครับ โดยเท้าความนิดนึงคือเหมือนแก๊งโอริโอเนี่ย มันจะเป็นการแบบเริ่มต้นมาจากเกมออนไลน์นะครับ ที่แบบสร้างเมืองแล้วก็มีเมืองแก๊งนี้ก็จะเป็นชื่อโอริโอนะครับ ประมาณนั้น และในการสร้างเมืองเนี่ยก็จะมีเมืองอื่น แล้วก็มาตีกัน ตอนแรกรางวัลมันก็จะเป็นเหมือนเหรียญในเกม แต่ต่อมาก็ มีการเหมือนพนันใช้เงินจริง แล้วพอทางฝ่ายโอริโอแพ้เนี่ยก็จะแบบหาตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อจะแบบ ไปทำร้ายแหละ แล้วก็ทางพอเจ้าตัวเขาหนีไปตามไม่ได้ก็ ไปไปตามหาเรื่องกับกับกลุ่มเพื่อนในกลุ่มนั้นนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ว่าแบบ เอ่อ ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็ ข่มขู่เลยแหละครับ ประมาณนั้น แล้วก็มันก็จะมีผู้เสียหายท่านอื่นอย่างแบบ มีน้องผู้ชายคนหนึ่งก็เหมือนกับว่า อยู่กับแฟนแล้วก็กำลังเดินเข้าคอนโด แล้วเจอแก๊งเนี้ยนั่งอยู่แล้วก็แซวแซวเสร็จปุ๊บตามไปกระโดดถีบไปกระทืบเขาแล้วก็เขาพอเขาสู้ก็เหมือนกับลุมมีอาวุธมีดด้วยนะครับ แล้วก็ตามไปถึงถีบประตูจนพังประมาณนั้น ส่วนน้องอีกคนหนึ่งก็ เอ่อ รุ่นพี่มีเรื่องด้วยแล้วก็เหมือนกับมาตามถึงที่พักแล้วบอกให้ลงมาเคลียร์แต่พอลงมาเคลียร์ก็เหมือนกับก็โดนลุมทำร้ายและมีการใช้ปืนใช้ปืน เอ่อขู่ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่เอ่อน่าสงสารอีกอีกเคสหนึ่งนะคือน้องผู้ชายที่แบบโดนลักพาตัวขึ้นรถแล้วก็โดนซ้อมระหว่างทางนะครับ แล้วพอไปถึงปลายทางก็บังคับให้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็แบบให้ช่วยตัวเอง แล้วก็ทางแก๊งเนี้ยก็ถ่ายคลิปไว้เพื่อจะแบล็กเมย์ว่าห้ามไปฟ้องตำรวจไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะหลุด แล้วก็บังคับให้กินหญ้าบังคับให้กิน ก้นบุหรี่ที่ยังมีไฟอยู่นะครับประมาณนั้นซึ่งน้องคนนี้ก็กลัวมากจนแบบ ต้องหนีหนีเอาตัวรอดเพราะว่า ไม่กล้ากลับบ้านนะครับเพราะกลัวที่บ้านเดือดร้อนซึ่งทางเนี้ยทางทีมงานของคุณของคุณกันเนี่ยก็พยายามติดต่ออยู่นะครับก็ ของผู้เสียหายจริงๆมันก็จะมีภาพเยอะกว่านั้นนะครับแล้วก็มีทางแบบ มีไปทะเลาะกับยามจะตีกับยามอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่าคดีเยอะมากนะครับแล้วคราวเนี้ย เอ่อก็จะมีมุมมองของทางนักอาชญาวิทยาเหมือนกับว่าพฤติกรรมพวกเนี้ย มันควรจะใช้คำว่าลงโทษอย่างเด็ดขาดเพราะว่าสมมติ ตอนแรกอาจจะแค่แบบ ทำร้ายร่างกายกันธรรมดาแล้วตอนหลังเริ่มมีอาวุธ เริ่มมีการแบบรวมกลุ่มแล้วแบบ ทำร้ายคนแบบไม่สนใจกฎหมายก็คือเหมือนว่ามันควรจะมีการลงโทษเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เรื่องมันบานปลายเพราะว่า คนยิ่งมารวมกลุ่มกันและแนวคิดเดียวๆกันแล้วรู้สึกว่า ฉันยิ่งใหญ่ฉันมีพลังมันก็เลยยิ่งแบบ เลยเถิดไปกันใหญ่นะครับประมาณนั้น แล้วก็ทาง มุมมองของนักกฎหมายนะครับคือวันนี้มีทนายไพศาลก็มาบอกว่าอันเนี้ยโดนกฎโดน ผิดกฎหมายเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรก็คือเหมือนมีการรวมกลุ่มกันตั้งแต่สองอ้างยี่คือสองคนนะครับแล้วก็ซ่องโจรประมาณห้าคนขึ้นไปแล้วแบบสมคบคิดสมคบกันทำกระทำการใดๆประมาณนั้นซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับ ร่วมมือกันทำผิดเพราะกลุ่มเนี้ย ที่ไล่เรียงชื่อกันขั้นต่ำก็ประมาณ เจ็ดแปด คนแล้วมันมีคลิปที่โพสต์ผมว่าน่าจะเห็นกันในโซเชียลแหละว่าแบบก็กลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็เหมือนกับโดนรวบตัวกันไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ สองคนในนั้นก็ตรวจออกมาก็ฉี่ม่วงนะครับก็น่าจะโดนอีกข้อหาว่าแบบ เอ่อเสพยาเสพติดด้วยแล้วก็ทางทีมงานนะครับแล้วก็ทาง เอ่อทีมงานคุณกันก็บอก แบบเรียกร้องว่าใครที่เคยเดือดร้อน โดนข่มขู่โดนทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบสามารถ นำมาแจ้งนำมาดำเนินคดีได้ก็ให้ให้ติดต่อไปทางทีมงานคุณกันจอมพลังหรือว่าทางโหนกระแสก็ได้นะครับเพราะว่า พวกนี้เวลาเหมือน เอาความผิดมารวมรวมกันเนี่ยแล้วมันจะสามารถทำให้ระยะเวลาในการติดคุกมันเยอะขึ้นนะครับในระยะเวลาในการรับผิดประมาณนั้นและยิ่งมีมีคลิปมีหลักฐานอะไรก็ยิ่งดีนะครับประมาณนั้นเพื่อ จะแบบดำเนินการกวาดล้างแก๊งนี้ให้สิ้นซากนะครับก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครมีญาติพี่น้องเดือดร้อนจากแก๊งโอริโอของ ในพื้นที่รังสิตนะครับก็สามารถติดต่อทางเพจคุณกันจอมพลังได้นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ ยังไงใครมีคลิปรายการอะไรและข่าวอะไรอยากให้สรุปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ